เฮ้ยสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Tee GAMER นะครับผมก็ วันนี้ผมก็จะพาอุ้ยที่ นี่เราก็จะมาสอนสร้าง ต้นคริสต์มาสนะครับ ก็ สร้างไม่ยากหรอกนะครับ นะเรามาดูวิธีการสร้างกันเลยครับเดี๋ยวผมขอตัดคลิปเตรียมของก่อนนะครับ กลับมากันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว นะครับ ให้เราเตรียมไม้สนนะครับผม มานะครับ หรือว่าไม้แบบอย่างเงี้ยดำๆอย่างเงี้ยครับ อ่าก็มาทำตามผมเลยนะครับ ให้เราสูงประมาณกี่บล็อกอ่ะ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ด ห้าบล็อกนะครับ เอ๊ะน่าจะหกหนึ่งสองสามสี่ห้า หกนะครับ เอาไว้หกก่อนนะครับ แล้วก็ เว้นเป็นสองบล็อกนะครับ ให้เราประมาณหนึ่งสองครับผม ใช่ไหมวะ นะครับ หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสองตรงนี้นะครับ แล้วก็ หนึ่งสองสามนะตรงนี้จะเป็นสาม อ่า มันจะได้อย่างนี้แล้วก็ให้เราเติมตรงนี้ไป เดี๋ยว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  นะแล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บ ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ใหญ่อยู่พอสมควรนะ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ แล้วชั้นสองก็ให้คุณวางอย่างนี้ปั๊บ ปั๊บปั๊บนะแล้วก็นะปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็วางอันนี้ จะจะได้เป็นอย่างนี้ครับ อ่าได้รูปร่างอย่างนี้ครับเราทำไปทีละขั้นครับผม ทำค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ ดูซับซ้อนนะครับ แล้วสีต้นไม้มันเป็นแบบว่า สีเหมือนกันนะอ่าได้อย่างนี้แล้วนะครับ แล้วก็ให้ เป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหม ให้เราวางเนี่ย ปึ๊บนะครับ ตรงนี้ก็ อ่าจะได้อย่างนี้นะครับ อ่าครับ แล้วก็วางอันนี้ไป อ่าเสร็จแล้วครับต้นของเรา เดี๋ยวนะครับ ต่อไปจะเป็นการเตรียม เอ่อ ของนะครับ เป็นของแบบ พวกตกแต่งนะครับ เดี๋ยวเรา อันนี้เราจะมาเตรียมให้ดูกันเลยนะครับ ก็ อันนี้ครับ แล้วก็ กล่องสองกล่องนะครับ ความจริงจะเราจะไปใช้เป็นกล่องนี้ก็ได้ครับ แต่ของผมมันไม่ทำการเป็นเปลี่ยนแปลงครับ เปลี่ยนแปลงให้มันเป็นของวันคริสต์มาสอะไรเงี้ยครับ มันไม่เปลี่ยนครับ มันก็เลยใช้ไม่ได้ครับนะ แล้วก็ สีคนแกะครับ อยากเอาสีอะไรก็ได้ แต่ผมจะเอาสีตามที่วันคริสต์มาสมีนะครับ อ่านะแล้วก็ปึ๊บ อ่าก็อยากจะวางยังไงก็วางครับ แล้วตอนที่แรกเราเรามาทำนี้กันก่อนครับเหมือนว่าเป็นดาวครับผมดาว ดาวอยู่ข้างบนครับ เอาไว้เลยครับปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บเอา ถูกดิอ่านะครับแล้วก็ วางไอ้พวกนี้เราก็วางยังไงก็ได้ครับปั๊บปั๊บ ปุ๊บอยากให้เป็นแนวไหนก็ได้ครับ แบบไหนก็แล้วแต่ผมวางๆไปเถอะครับ เดี๋ยวก็ออกมาสวยเองนะครับปั๊บ อ่า ปั๊บปั๊บอ่า ครับอ่าได้อย่างนี้แล้วเราก็เอาพวกที่ใส่ไปครับ ปึ๊บเอ้า อ่าครับแล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆเลยปั๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บสีเขียวหน่อย ปั๊บอ่านะครับ ใส่ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเต็มครับอ่าได้ได้เต็มแล้วก็ เดี๋ยวผมขอเติมตรงนี้อีกครับแค่กันนะครับสีทองปุ๊บอ่ะ แล้วก็นะครับให้วางกล่องข้างล่างครับกล่องก็เช่นเดิมครับจะวางยังไงก็ได้ครับ ให้ดูมันแบบว่า เป็นแบบว่ากล่องสไตล์วันคริสต์มาสของเรานะครับอยากวางยังไงก็วางครับ อ่านะ อ่านะครับผมจะวางประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนครับกับต้นไม้สองต้นนี้นะครับ อ๋อสวัสดีครับ